เอาถ่ายแล้ว ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแจ๊บโอเพนครับ กับ Resolution นะฮะ แล้วก็ ICBFX แล้วก็ Doom นะฮะ มีฉายาว่า Peter นะฮะ
นึกว่าจะลืมกูแล้ว
เนี่ย
ไปเล่นน้ำมาครับเหนื่อยโคตรๆเลยฮะ แต่ไม่ได้อัดไว้นะฮะกลัวกล้องเสียนะฮะ เมื่อกี้กล้องก็เสียไปหนึ่งตัวฮะ
อืม
กับการอัดคลิปนะฮะ
อืม
ครับน้ำเข้านะฮะ
ตัวสาวคิดข้าว
เห็นฝรั่งนี่ไม่ได้ถือเป็นคว้ามาถือมาไง
น้ำไม่ใช่เหรอ
แล้วมันมือมันลื่นไง
ตกมือถือตกน้ำเลยตะกี้
มือถือตกน้ำเลย
ยี่ห้ออะไรตกน้ำตะกี้
โนเกียครับ
โนเกีย
ซัมซุงว่าโนเกียวะ
กับลุงฮีโร่ไม่ใช่เหรอ
ซัมซุงฮีโร่ อยู่ที่สนามกีฬา700 ปีนะฮะ
อืม
สระว่ายน้ำนะฮะมันอยู่ด้านไหนวะ ด้านหลังใช่ไหมด้านหลังของสระว่ายน้ำ โคตรเหนื่อยเลยยัง มันเรียกอากาศแจ่มใส
รู้แม่งฟ้ามืดแล้วนุ้ย แจ่มใสวะ
พริกนี่เขาให้กินดิบๆเลยนะฮะพริก
จำ
เอื้อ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 
Peter Peter
แก๊งนางฟ้าครับผมหันไปมองได้เลยครับ แบบถ่ายรอบๆถ่ายรอบๆ
รอบรอบรอบแบบ
รถไอติมวอลครับรถไอติมวอลไอติมวอลมาแล้ว อาจจะซื้อไอติมนะฮะ
อืม
จะซื้อไหมโอ้หิวเนี่ย
อ่ะ
ได้เนื้อหิว หิวแม่งแดกได้ทุกอย่าง
โอเค
ให้เข้าก่อน เวลาถ้าไม่ได้ถ่ายตอนเล่นน้ำฮะ ถ่ายนี่แม่ง
ลองไปเล่นอีกทีไหม
90K
ไม่เจอหลาย EP แล้วเนี่ยฮะ
เฮ้ย
ออกแล้วเหรอ
โอ้ย 90K ออกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
ปีหน้านี้ฮะไม่ต้องปีหน้า
อ่ะอ่ะ
ปีหน้านี้ซื้อ GTA เดี๋ยวมันแน่
กว่าจะซื้อครับ ไปไปไป
นี่ที่หอ
ฮะที่ลองเหรอ
มัน เหมือนจะ
เนี่ยตรงนี้อะไรเนี่ยถอดใส่เลย
ใส่ครับเลย
อืม
มึงไซส์อะไร M มั้ย M ต้องเหมาะกูนะไอเลย